เขาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
แล้วยัง สวัสดีครับ พบกับ ช่องนพเก้าพาเพลินนะครับผม วันนี้มาเที่ยวที่เขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์นะครับผมตอนนี้ผมมาให้อาหารปลานะครับ ก็มีขนมปังบริการและขนมอาหารปลานะครับ วันนี้ผมจะมาให้อาหารปลาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ จุดแรกที่ผมเข้ามาคือมาให้อาหารปลาก่อน มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ ทางด้านนู้นมันก็จะเป็นสันเขื่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปเที่ยวตรงไหนบ้าง เดี๋ยวจะ แนะนำและพาไปเที่ยวเรื่อยๆนะครับ ก็ขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับและ ที่ไม่ได้หยุดทำการถ่ายหลายนานพอสมควรแล้วผม ตอนนี้ก็เริ่มมาทำใหม่แล้วครับผม ตอนนี้เราจะพา เอฟ ซี นั้นออกเที่ยวสถานที่ใดต่างๆ ก็จะ บอก ทาง Facebook ครับ เดี๋ยวจะ ติดตามกดกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับ ก็จะรู้ว่าเวลานพเก้าพาเพลินไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็จะได้ท่านจะได้รู้ว่า เราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ ตอนนี้เรามาให้อาหารปลากันก่อนนะครับ ผมตอนนี้ปลาเยอะแยะเลยนะครับผม ดูปลานะดูปลาตัวเบ้อเร่อเลยครับผม ดูชัดๆนะ ปลาหิวแล้วตอนนี้ <laughs> ท่านทีกระโดดถังเลยนะครับ เอาใกล้ๆให้ให้ดูปลาใกล้ๆเลยครับผมมากินใกล้ๆตรงนี้ <laughs> ตัวเบ้อเร่อเลย ใหญ่เกินกินไม่ได้ ขนมปังไม่ค่อยกินเลย กินไม่ได้ มันเป็นปลาอะไร มันหลายพันนะปลาสวาย แล้วก็ปลา ปลาอะไรไม่รู้ตัวมันหลายหลายหลายพันนะครับผม มีตัวใหญ่ๆเยอะแยะไปหมดเลย น้ำกระเด็น <laughs> กระเด็นใส่ หมดแล้วนะฮะเราให้อาหารปลาไปที่เรียบร้อยแล้วจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวในจุดต่อๆไปนะครับ ว่าเราจะไปจุดไหนกันบ้างนะครับ ก็ไปดูกันทีละจุดแล้วกันนะครับเราจะเดินพาเที่ยว ตามสันเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มันเป็นซึ่งมันกว้างมากนะครับผม ก็มีนักท่องเที่ยว เข้ามาพอสมควรครับเนื่องจากวันนี้มันเป็นวันพฤหัสบดีครับก็คนจะเยอะในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ผมสำหรับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเงียบเหงาซบเซาหน่อยเพราะเนื่องจากสถานการณ์นะโควิด สิบเก้า ระบาดอยู่ในขณะนี้ก็คนก็ไม่ค่อยออกมาเที่ยวเท่าไหร่ครับ ผมก็มาก็เลย แบบระมัดระวังนะครับ แล้วก็ต้องตรวจ แยงจมูกกันอยู่เรื่อยๆครับเพื่อตรวจหาเชื้อนะครับให้มาก็เสี่ยงครับ แต่ว่า ก็อยากให้ เอฟ ซี นั้นได้มาเที่ยวมาชมดูครับ เพราะว่าหยุดการทำถ่าย มานานพอสมควรแล้วครับกว่า เอฟ ซี นั้นจะรอนะครับ ก็เลยวันนี้ถือโอกาสมาเที่ยวแล้วก็จะถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเลยนะครับ สำหรับตอนนี้จุดนี้นะครับ ก็จะยุติไว้แค่นี้ก่อนเลยมาชมจุดต่อไปนะครับ สวัสดีครับ